หัวปาก เฮ้ย เจ็บ คุณเจ้า สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่นะครับจริงๆเราไม่อยากให้มันถึงวันนี้เลยเราไม่อยากให้ มันเกิด เหตุการณ์หรือเกิดวันนี้เกิดขึ้นเลยคือมีพบต้องมีจากมีพลาดก็ต้องมีพังนะฮะทุกคนคือบางทีอัศวินก็ต้องมีบาดแผลบ้างตามกาลเวลา <laughs> คือถ้าพูดไปแล้ว ทุกคนอาจจะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้ววันนี้พ่อของน้องข้าวเจ้าหมากวนตีของเรากำลังจะสู่ขิตแล้วนะฮะทุกคนซึ่งวันนี้ต้องมา <laughs> สู่ขิตอีหลีเดี๋ยวจะพาไปดูคือหลังจากเหตุการณ์ปีใหม่ที่ผ่านมาน้องก็หนักหน่วงมากนะครับหนักหน่วงแบบสุดจริงกระทิงแดงนะครับทุกคนกินเขาเรียกดื่มน้ำลำข้าวหมักดองตากแอร์ไม่ใช่ตากแอร์ตากหมอกตากแดดนะครับกินยันเช้ายันค่ำนะครับทุกคนซึ่งทำให้เกิด side effect ทำให้ตอนนี้น้อง กำลังจะไปดิ ข้าวเจ้าเดี๋ยวจะพาไปดูใจพ่อนะลูกจะพาไปดูใจพ่อนะข้าวเจ้าเข้าใจไหมข้าวเจ้าว่าพ่อได้รู้เรื่องนั้น พ่อดูกันเลย พ่อดู ไปดูพ่อดิลูก ไม่อยากจะเชื่อเลยเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ มรดกจะต้องตกเป็นของมึงข้าวเจ้า <laughs> เจอกันอยู่หลัดๆ เพิ่งเจอกันอยู่หลัดๆอ่ะคือเราเพิ่งคุยกันทุกคนไม่คิดว่าแบบ แบง น้ำมาท่านในอาบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ตายคาโทรศัพท์แล้วลูกดูสิดูพ่อสิ ดูพ่อที่นั่นน่ะ ดูพ่อที่ลูก
เลย
ตายคาโทรศัพท์ข้างหลังมึงน่ะ ตายคาโทรศัพท์แล้ว
ไม่ต้อง
ดูพ่อสิลูก มันพ่อมันจะไม่ไหวแล้ว
หารสองในคลิปนี่
<laughs> ดูพ่อสิลูกหันหน้ามาดู หมูบอกแบกมึงบ่อาบน้ำน่ะ
ใคร กินยาเลย
หันหน้าขึ้นมา
โอ
เจ้าดูใจ้พ่อดูใจพ่อสิลูก
ย กูจะตายแล้วดิ
ดูใจพ่ออย่ามุดลูกพ่อกำลังจะตายแล้วลูก ดูสิ ลูกรัก บ่หนาเลยบักหลาเอ้ย
หนาว
บ่ต้องคิดหยังหลายเด้อปล่อยว่างเด้อ <laughs> ปล่อยว่างเด้อแบ่งเด้อ
อืม
ปล่อยว่างบ่ต้องคิดหยังบ่ต้องห่วงบ่ต้องหยังแล้ว
อืมอืมอืม
<laughs> ดูใจพ่อหน่อยลูกดูใจพ่อดูใจพ่อพ่อมึงจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ป้ามึงก็ตัวห้อนนะแบง
ใครแล้ว
อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ โอ้เจอกันอยู่นั่นละ บ่น่าเลย
สองเลยยิ้ม
นอนนอนไปนอนไปนอนไป ข้าวเจ้า กอดพ่อครั้งสุดท้ายหน่อยลูก กอดพ่อครั้งสุดท้ายอ่ะจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยลูกจุ๊บครั้งสุดท้ายจุ๊บจุ๊บ กอดไม่ใกล้กอดไม่ใกล้อ่ะจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่อ่ะจุ๊บครั้งสุดท้ายจุ๊บครั้งสุดท้ายจุ๊บ
อืม
ย่ามป่วยนี่นะแกล้งดีที่สุดแล้ว
เบื่อ
ไปละเด้อ ไม่ต้องหาหรอกไปไปตอนนี้ขอตัวลาไปแล้วพักผ่อนได้หละเด้อพักผ่อนเด้อฮักเด้อฮักเด้อฮักฮักฮักไหมฮักไหมฮักไหม ฮ่านี่มันก็โตห้อนแท้ไปแล้ว